สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมาวาด ด้วยสีไม้กันนะคะ จากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะเราระบายภาพใบหน้าใส่หมวก เดี๋ยวเรามา เพิ่มเติมนะคะ วิธีการวาดปากกันต่อนะคะ ใน คลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาวาดให้ชมกันต่อเลยนะคะ ใช้สี ดำนะคะ ช่วง รูจมูกนะคะ แล้วก็ลงสีดำนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมคิ้วให้หนาขึ้นมานะคะ จากภาพนี้นะคะที่เราวาดนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมช่วง อันนี้นะคะ ช่วง ปากนะคะ ต่อไปเรามาวาดปากกันนะคะ เรามาวาดปากกันนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็เริ่มวาดตั้งแต่ตอนแรกโดยไม่มีการร่างภาพด้วยดินสอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดปากกันนะคะ ใช้ สีอมส้มๆหน่อยนะคะ ก็จะกะระยะนะคะ ช่วง ปลายจมูกลงมานะคะ แล้วก็ใช้ ร่องปากนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ ก็วาดคล้ายกับที่ครูปูสอนวาดใบหน้าคนแบบ ด้วยดินสอนะคะ อันนี้ก็คล้ายกันนะคะ เพียงแต่เราใช้สีไม้ลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการร่าง ปากของเธอนะคะ ครูก็จะใช้สีที่ออกโทนใกล้เคียงกันเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ กลมกลืนกันไปนะคะ เวลาที่เราระบายสี ให้ทั่วนะคะ แล้วก็จะได้ กลมกลืนกับ สีที่เราร่างไว้นะคะ นี่เราก็มา ระบายสี ช่วงริมฝีปากกันนะคะ วาดรูปปากนะคะ เอาแบบซอฟต์ๆนะคะ วันนี้เราใช้ กระดาษของ Master Art Series นะคะ เราก็จะ ระบายแบบเบาๆนะคะ ใช้ระบายสีไม้ได้เรียบเนียนดีเหมือนกันนะคะ ก็ลองหากระดาษนะคะ ที่เหมาะสมกับ อุปกรณ์นะคะที่เราใช้นะคะ สีน้ำนะคะ เราก็ต้องควรใช้กระดาษที่วาดสีน้ำโดยเฉพาะนะคะ คุณสมบัติจะได้ ซึมซับน้ำได้ดีนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆลงนะคะ สีส้ม ใช้สีส้มนะคะ สีส้ม ลงนะคะ ลงเบาๆนะคะ ผสมผสานกันไปนะคะ เป็น สีเนื้อ ครูปู ผสมสี น้ำตาลนะคะ ลงไปหน่อยนะคะ ช่วงปากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ เน้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วง ระหว่างริมฝีปากบนกับล่างนะคะ เน้นด้วยสีเข้มนะคะ ตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาไล่ช่วง ใบหน้ากันนะคะ เราได้ช่วงปากแล้วใช่ไหมคะ กะระยะห่าง ช่วงปากลงมาที่คางนะคะ ร่างไว้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ กะระยะช่วง ด้าน กรอบหน้านะคะ ค่อยๆ กะระยะแต่ละส่วนนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ วิธีการวาดแบบไม่มีโครงร่าง เน้นโฟกัสที่ ดวงตาเป็นหลักนะคะ เพื่อ ทำให้เรา สามารถที่จะวาดออกมาได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราโฟกัสแต่ละจุดนะคะ ในการวาดนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ แยกแยะนะคะ รายละเอียดได้ชัดเจนนะคะ ดังนั้นก็ครูก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการ วาด สไตล์ ไม่มีโครงร่างนะคะ ตามที่ครูปูได้ฝึกฝนมานะคะ ความที่เป็นคนชอบ ลายเส้นอิสระนะคะ ทำให้เราสามารถแยกแยะ รายละเอียดได้ชัดเจนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเส้นมากมายนะคะ เราก็จะ กะระยะ เราจะโฟกัสได้ยากนะคะ ลองฝึกนะคะ สมมุติเราร่างภาพใช่ไหมคะ พอเราจะมาวาดตา รู้สึกว่าเส้นมัน เยอะเกินนะคะ สำหรับครูปูนะคะ อันนี้แล้วแต่ละคนพิจารณากันเลยนะคะ ก็มา แบ่งปันนะคะ วิธีการ วาดรูปนะคะ ตามที่เราถนัดนะคะ มาแบ่งปันเคล็ดลับวิธีการให้กับทุกคนนะคะ ได้ไปลองฝึก วาดกันดูนะคะ จะได้ มีวิธีการวาดแบบหลากหลายรูปแบบนะคะ นี้ครูก็จะลงสีเนื้อนะคะ สีเนื้อเป็นพื้นเบาๆนะคะ ระบายแบบเบาๆมือนะคะ น้ำหนักจะได้ ระบายสม่ำเสมอน้ำหนัก มือนะคะ จะได้ เรียบเนียนนะคะ เป็นภาพที่แบบ ง่ายๆสบายๆไหมคะ โดยที่เรา ไม่ต้อง กดหนักอะไรมากมายนะคะ ระบายแบบเบาๆนะคะ เพราะว่ากระดาษเรียบเนื้อกระดาษเรียบเนียนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้เราระบายง่ายขึ้นนะคะ วิธีการ ระบายนะคะครูใช้สีเหลืองเหลืองหน่อยนะคะ ลงใบหน้านะคะ ผสมผสานกันนะคะ ให้ ออกมานะคะ ใกล้เคียงกับต้นแบบที่สุดเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ ช่วงสีน้ำตาล แดงนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ จะลงให้ ชัดขึ้นมาเลยนะคะ ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ตรงนี้นะคะลงมาจากนั้นก็ตรงนี้ก็ค่อยๆไล่สีน้ำตาลแดงนะคะ ให้เบาๆมือนะคะ ให้น้ำหนักนะคะ เรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะ ลงน้ำหนักมือนะคะ เวลาเราระบายเนี่ย ถ้าให้เรียบเนียนเราก็ต้อง ใช้ น้ำหนักมือให้ สม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะได้ออกมานะคะ เรียบเนียนนะคะ นี่นะคะลง ตรงนี้ก็ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลง นิดนึงนะคะ ส่วนช่วง ผมนะคะ ครูจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ลง ตรงนี้นะคะ ลงสีน้ำตาลนะคะ ตัดกรอบหน้าขึ้นมานะคะ เน้นช่วงกรอบหน้าขึ้นมานะคะ ผลักน้ำหนักด้วยสีน้ำตาลนะคะ ระบายไปแบบ สบายๆเบาๆนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ ลงไป ตามที่เราเห็นก่อนนะคะ ตรงนี้ครูใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ เกลี่ย ให้ เรียบเนียนนะคะ หรือว่าถ้าเราจะใช้ blender ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น blender นะคะ สี สำหรับระบายนะคะ ให้สีไม้ผสมกลมกลืนกันเข้านะคะ นี้ก็ เห็นไหมคะ จะทำให้สีของเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ การ blend นะคะ ทำให้สีไม้ของเรานะคะ เรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ ก็นำมาใช้ได้นะคะ ถ้าใครมีนะคะ blender นะคะ สำหรับเกลี่ยให้สีไม้นะคะ เรียบเนียนนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวลง ช่วงอะไรอีกนะ <laughs> คิดไม่ออกแล้ว นะคะ ก็ นี่นะคะ ค่อยๆลง เดี๋ยวครูปูจะร่างภาพช่วงหมวกไว้นะคะ หมวกเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ช่วงผมนะคะ ส่วนช่วงสีน้ำตาลนะคะ เราก็ ลงตรงนี้เลยนะคะ ระบายช่วง ที่เรา เน้นนะคะ สีน้ำตาลลงมานะคะ ช่วงผม นะคะ เราเบลนเราก็จะมีผงของสีไม้นะคะ เราก็ ใช้ แปรงปัดออกนะคะ ก็จะดูเรียบเนียนเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ ใช้ทิชชู่เกลี่ยก็ได้นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เกลี่ยก็ได้นะคะ ถ้า เราไม่มี blender นะคะ กระดาษทิชชู่เกลี่ยในวงกว้างก็จะทำให้ ใบหน้าเรียบเนียนได้นะคะ ลักษณะการวาดสีไม้แบบง่ายๆนะคะ ให้ออกมา ได้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะเน้นช่วง ลูกตาหน่อยนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้ดูแบบ ลึกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงสันจมูกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ นะคะ แล้วก็ ค่อยๆสังเกตนะคะ รูปหน้ากรอบหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี ผมนะคะ ผมนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ร่างภาพเลยนะคะ ลากเส้นโค้ง เส้นคด เส้นตรงอะไรนะคะ ทำให้เรา สามารถที่จะแบบ ลากเส้นได้ อย่างคล่องแคล่วนะคะ อยู่ที่การฝึกฝนนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนของเรานะคะ ครูปูก็ระบายแสงเงานะคะ ข้างใต้นะคะ นี่นะคะ เน้นช่วงผมนะคะ ลงมานะคะ วาดแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน เน้นสีแบบ ไม่เยอะมากนะคะ เอาที่เรา เห็นแบบ ชัดเจนนะคะ เอาที่เราเห็นแบบชัดเจนนะคะ คอยสังเกตสีสันแสงเงานะคะ ว่าเราควรจะใส่ยังไงนะคะ ใส่ใจ รายละเอียดนะคะ ปลีกย่อยนะคะ เพื่อให้ อันนี้ก็ลง จะมี ช่วงหมวกนะคะ เดี๋ยวครูจะลงสี เนื้อให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงผมนะคะ ทับนะคะ ช่วงไหนที่เป็นช่วงใบหน้านะคะ แล้วก็ ลงไปเลยนะคะ ระบายไปเลยนะคะ วันนี้มาก็ มาระบายสีต่อ จากคลิปที่แล้วนะคะ ลง ให้ เข้มขึ้นมานะคะ ช่วงใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วง ตรงนี้เราต้องการที่จะ ลง ขนตานะคะ ขนตา เก็บรายละเอียดช่วง ใต้ ดวงตานะคะ ใช้สีดำนะคะ ลง ให้เข้มนะคะ แล้วก็ ดวงตาก็จะ ข้างนี้จะไม่ค่อยเห็นแววตานะคะ เห็นไหมคะ บางทีก็ไม่ได้ ข้างนี้จะเห็นแววตานะคะ นี่คือหลักการสังเกตนะคะว่าเวลาเราวาดแล้วเราสังเกตอะไรได้บ้างนะคะ นั่นแหละนะคะ จะทำให้เรา เข้าใจ แสงเงา รายละเอียดมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็มาใส่สี น้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดง ช่วง นี้นะคะ น้ำตาลแดง เราจะลงให้เข้มเลยนะคะ ช่วง ส่วนช่วง ในตานะคะ เราจะระบายทับอีกรอบหนึ่งนะคะ เบาๆนะคะ ก็จะเป็นแสงเงาประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงนะคะ ลงเป็นขนตาล่างนะคะ ลงเป็นขนตาล่างนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ใบหน้าแล้วนะคะ จากนั้นก็มาใส่รายละเอียดผมกันนะคะ ช่วงผมก็ค่อยๆใส่รายละเอียดนะคะ ลงช่วงหมวกนะคะ ครูก็จะ ตอนนี้เราเน้นใบหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะหมวกนะคะ หมวกก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็กะระยะนะคะ ช่วงหมวกนะคะ กะระยะห่าง เดี๋ยวครูเก็บรายละเอียดช่วงปลายจมูกก่อนนะคะ ปลายจมูกนะคะ เราต้องเน้นนะคะ แสงเงานะคะ แสงเงานะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ให้ใกล้เคียงกับต้นแบบนะคะ ให้เหมือนต้นแบบนะคะ พยายามนะคะ เราพยายาม แต่ว่าอาจจะยังไม่เหมือนในตอนแรกนะคะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ฝึกต่อไปนะคะ ฝึกต่อไป เดี๋ยวรูปที่เท่าไหร่นะ จะทำให้เราวาดได้เหมือนเองนะคะ ลองนะคะ ลองฝึกกันนะคะทุกคน ครูก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการวาดนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เพิ่มสีแดงลงไปหน่อยนะคะ ทาแก้มแดงนะคะ ครูก็จะใช้ blender เกลี่ยนะคะ ใช้ blender ขออภัยนะคะ ใช้ blender เกลี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเรียบเนียนกลมกลืนไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใช้ blender เกลี่ยนะคะ เอาละค่ะ พอจะทำได้ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาระบายสีกันต่อนะคะ พอดีของหล่นนิดนึงนะคะ ครูก็เลยไปเก็บแป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะ มาระบายสีช่วงนี้นะคะ เราก็ลงสีเนื้อไปเลยนะคะ ช่วงใต้ใบหน้านะคะ คอนะคะ ช่วงคอนะคะ ลงสีนะคะ ลงสีเนื้อนะคะ เราก็ร่างช่วง นิ้ว มือนะคะ จับหมวกนะคะ เป็นนิ้วหัวแม่มือนะคะ ล่างช่วงหัวแม่มือไว้นะคะ จับหมวกนะคะ ดูว่า ประมาณไหนนะคะ ก็ ลากโค้งไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็มาบรรจบกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เห็นไหมคะ การลากเส้นอย่างมั่นใจ นะคะ ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ กล้าที่จะลากเส้นนะคะ เราก็จะวาดรูปได้เป็น ไวขึ้นนะคะ นี่ครูจะระบายแสงเงานะคะ ใต้ หมวกนะคะ ลงไปเลยนะคะ ระบายไปเลย ช่วง ตรงนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ก็ไล่ น้ำหนักขึ้นมานะคะ เรามาร่างภาพหมวกกันก่อนนะคะ ช่วงหมวกนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็ลากลงมา เดี๋ยวกะ ระยะก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ กะระยะนะคะ วาดปีก หมวกไปเลยนะคะ ก็ระบายผมนะคะ ระบายผม ส่วน หมวกนะคะ ก็จะเป็น นี้นะคะ หมวก จะออกมาประมาณนี้นะคะ ครูก็จะร่างภาพ หมวกลงมานะคะ ช่วงหมวก นี่นะคะ เป็นประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่แสงเงาใต้หมวกนะคะ รู้สึกว่าจะหลายเส้นเกินไปนะคะ ก็ลบออกหน่อยนะคะ ปัด ยางลบนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มมาใส่แสงเงานะคะ ทีละส่วนนะคะ แสงเงาทีละส่วนนะคะ เราก็มาใส่แสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้นเลยนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะ ปีก ช่วงผมนะคะ ช่วงผม ลงมานะคะ ตรงนี้ก็ระบายให้เข้มเลยเป็นสีน้ำตาลแดงเข้มๆนะคะ เป็นแสงเงานะคะ แสงเงาจากหมวกนะคะ ก็จะมีจุดสีขาวนะคะ เป็นหมวกถักนะคะ ก็จะมี เห็นเป็น เห็นเป็นรูนะคะ เห็นไหมคะ สังเกต รูจากหมวกนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะแต้มสี ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเว้น สีขาวแต้มได้ไหมครูปูลองดูนะคะ สีขาว แต้มได้ไหมเอ่ย ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวนะคะลองดูนะคะ เราระบายไปก่อนแล้วกันนะคะ ใช้สี น้ำตาลเข้มนะคะ ลงไปนะคะ วันนี้ก็ระบาย ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ใส่คิ้วนะคะให้ เข้มขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ ใส่รายละเอียดของแสงเงา ผมนะคะ อันนี้ก็เป็นหมวกนะคะ แสงเงาผมก็เดี๋ยวผมจะลง ช่วงนี้นะคะ แสงเงาผม ลงระบายเลยนะคะ ส่วนช่วงที่เป็นเส้นผมนะคะ เราก็เว้นไว้นะคะ ระบายช่วงที่เข้ม เว้นไว้นะคะ เราสังเกตนะคะ ดูว่าผมช่วงไหนเข้มนะคะ ช่วงไหน เป็นสีอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลง คิ้วให้เข้มขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ พอจะ ระบายกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามา ปรับแต่งจมูกกันหน่อยนะคะ ให้ แสงเงาเข้มขึ้นนะคะ ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็เน้น ขึ้นมานะคะ ถ้าเข้มเกินไปก็ลบออกนิดนึงนะคะ เราก็จะดูว่าใกล้เคียงกับแบบไหมคะ นะคะ ต่อไปก็ระบายสี เนื้อนะคะ สีเนื้อ เส้นผมครูปูจะ วาด จากข้างนอก ไว้แล้วกันนะคะ วันนี้ครูปูมาระบายสี ให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อย มา ดูในโพสต์แล้วกันนะคะ วันนี้ครูปูระบายสีประมาณนี้ให้ชมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา จะมา ลงไว้ในโพสต์นะคะครูปูจะเก็บรายละเอียดนะคะ รู้สึกว่า ตรงนี้นะคะจะต้อง เราต้องดูริมฝีปากความหนาของริมฝีปากด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ครูปูระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว จะลงไว้ในชุมชนนะคะ วันนี้มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ